สวัสดีพี่ๆชาว hot เก้าหนึ่งห้า นะครับ วันนี้พวกเราวง Storm นะครับ จากโรงเรียนสิงห์บุรีครับ ก็มาแนะนำสมาชิกภายในวงนะครับ คนแรกครับ นี่นิวมือกลองครับ ครับคนต่อไปครับหล่อที่สุดนะครับ คนนี้เบนซ์มือเบสครับ แล้วคนนี้ครับ คนที่สามนะครับ ชาคิดครับมือกีตาร์ คนที่สี่นะครับ โยครับมือคีย์บอร์ด ครับแล้วผมนะครับขาดไปไม่ได้นะครับ แดนดี้ร้องนำครับ ก็เพลงแรกที่เราจะให้ฟังกันนะครับ เป็นเพลงที่เราแต่งให้กับ hot เก้าหนึ่งห้า นะครับ เป็นเพลง jingle นะครับ ก็ลองรับชมรับฟังได้เลยครับ ตั้งแต่ได้ฟังชื่อนี้คงไม่ได้ทำให้คุณบ้า แต่เขานั้นทำให้คุณซ่าถ้าหากว่าคุณนั้นใจกล้าก็ลองมาฟังชื่นซ่า เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ซ่าโดนที ครับก็จบไปแล้วนะครับ กับเพลง jingle นะครับ ต่อไปเป็นเพลงที่เรานำมา rearrange นะครับ เป็นเพลงของ The Rich Man Toy นะครับ ชื่อว่าเพลงซ่าได้อดครับ รับชมรับฟังได้เลยครับ อยากจะดีก็ไม่ต้องเดียวจะลุยก็ไม่ต้องเลี้ยวจะเฟี้ยวก็คงต้องลองให้รู้กันไปอยากจะโตก็ไม่ต้องถึงจะคุยก็ไม่ต้องถึงจะต้องรักแล้วก็ส่งถึงให้น้องลาหน่อยเด้อนอนในน้องอย่านอนวัยรุ่นอย่านอนเฮลกันหน่อยน้อง รักมันต้องเต็มชุดมันต้องสังเกตรู้ ให้มันถึงใจและมันต้องสู้ซ่าที่เธอต้องกล้าบ้าเปิดตัวที่ฟูฟ้าอย่าช้าเกินไปใส่ใจให้อาซาให้เธอได้ทราบว่าไม่รักไม่ต้องไหล รักมันคือรักที่จะลุย มีวันที่เจอเสือหากเราไม่ก็จำเสือไม่เหลือเวลาให้รอให้น้องฮึดหน่อยถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำไม่เจอก็คงไม่จำอย่าคิดให้เป็นแค่ฝันให้น้องกล้าหน่อยเด็กนอนในน้องอย่านอนวัยรุ่นอย่านอนเฮลกันหน่อยนอน รักมันต้องจัดเต็มชุดมันต้องเปิดเกมรู้ ให้มันถึงใจอยากมันต้องสู้ซ่าจะเจอต้องกล้าบ้าเปิดตัวที่ฟูฟ้าอย่าช้าเกินไปเปิดใจให้อาซาให้เธอได้ทราบว่าที่รักไม่เป็นไร รักก็ยิ่งรักที่จะลุย นอนในน้องอย่านอนวัยรุ่นอย่านอนเช้ากันหน่อยนอน รักมันต้องจัดเต็มชุดมันต้องเปิดเกมรู้ ให้มันถึงใจอยากมันต้องสู้ซ่าที่เธอต้องกล้าบ้าเปิดตัวให้ฟูฟ้าอย่าช้าเกินไปเปิดใจให้อาซาให้เธอได้ทราบว่าที่รักไม่เป็นไรยิ่งรักก็ยิ่งรักอยากมันต้องสู้ซ่าอยากโดนต้องกล้าบ้าอยากเดินไปข้างหน้าต้องคุ้มพวงไหนเปิดใจให้อาซาอย่าอายไม่เข้าท่าอย่ากักไปทำไมวันนี้ยังไม่สายจะจะลุย วันนี้ที่จะรักที่จะใจ ครับก็ สำหรับวง Storm นะครับก็ มีผลงานเท่านี้ครับขอพวกเราก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ก็พวกเราทำเต็มที่นะครับ ครับก็วันนี้ขอขอสวัสดีครับ